ในวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีสร้างร้าน dropshipping บน Shopify ที่มีแบรนด์ของตัวเองโดยใช้ เอ ไอ ก่อนอื่นผมจะหาสินค้าที่อยากขายเพื่อทำพุงใด จากนั้นผมจะคัดลอกและวางลิงก์สินค้าลงในเครื่องมือ เอ ไอ ตัวใหม่นี้ และเมื่อผมคลิกสร้างภายในไม่กี่วินาที ผมก็จะได้ร้าน dropshipping บน Shopify ที่ถูกปรับแต่งและสร้างแบรนด์มาโดยเฉพาะสำหรับสินค้าของผม และวิธีนี้ใช้ได้กับสินค้าทุกประเภทที่คุณอยากขายจริง ๆ สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่คัดลอกและวางลิงก์สินค้าลงใน เอ ไอ ตัวนี้ เครื่องมือนี้จะจัดการทุกอย่างเพื่อเอง โดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ ตัวเดียวกันนี้ ผมยังสามารถสร้างรูปสินค้าคุณภาพสูง เพื่อให้ร้านของผมดูเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นได้ด้วย และผมยังสามารถสร้างข้อเสนอแบบบันเดิลเพื่อเพิ่มมูลค่าการสั่งซื้อเฉลี่ย และเริ่มกระตุ้นยอดขายให้มากขึ้นได้อีกด้วย คนที่ใช้ เอ ไอ สร้างร้าน dropshipping แบบนี้ไปแล้ว สามารถสร้างยอดขายรวมกันได้มากกว่า สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะแสดงให้คุณดูวิธีใช้มันสร้างร้าน dropshipping ของคุณเองทีละขั้นตอน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือสมัครใช้งาน Shopify ไปที่ลิงก์แรกด้านบนสุดของคำอธิบายวิดีโอนี้ได้เลยครับ นั่นจะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับดีลที่ดีที่สุดตอนสมัคร Shopify และตอนนี้คุณจะได้ทดลองใช้งานฟรี สาม วัน และหลังจากนั้นอีก สาม เดือนจ่ายแค่เดือนละ หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น ดังนั้นอย่าลืมใช้ลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อประหยัดเงินของคุณด้วยครับ และหลังจากที่คุณคลิกลิงก์นั้นแล้ว คุณจะถูกพามาอย่างหน้านี้ครับ เพื่อรับสิทธิ์ทดลองใช้งานฟรี สาม วัน แค่กรอกอีเมลของคุณตรงนี้ แล้วคลิกที่เริ่มทดลองใช้ฟรีได้เลย จากนั้นเพื่อไปต่อให้คลิกที่ดำเนินต่อด้วยอีเมล และตรงนี้คุณจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณและสร้างรหัสผ่าน จากนั้นเมื่อคุณทำขั้นตอนนั้นเสร็จแล้ว ให้เลื่อนลงไปแล้วคลิกที่สร้างบัญชี Shopify แล้วตรงนี้คุณจะสามารถกรอกข้อมูลการชำระเงินของคุณ เพื่อรับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรี สาม วัน และข้อเสนอพิเศษใช้งาน สาม เดือนในราคา หนึ่ง ดอลลาร์ได้จริง ๆ ดังนั้นเพื่อรับข้อเสนอนี้และล็อกสิทธิ์ไว้ให้กรอกข้อมูลการชำระเงินคุณตรงนี้ได้เลย จากนั้นเมื่อคุณกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนลงไปแล้วคลิกที่สมัครสมาชิกในราคา หนึ่ง ดอลลาร์ และตรงนี้เราต้องเลือกแพ็กเกจที่ต้องการใช้งานต่อไป ผมแนะนำให้เลือกแพ็กเกจพื้นฐานก็พอ เพราะมีฟีเจอร์เพียงพอสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งาน ดังนั้นผมจะคลิกที่ลองใช้แพ็กเกจพื้นฐาน และจะกรอกที่อยู่ธุรกิจของผมที่หลัง ก็เลยคลิกที่เพิ่มทีหลัง เรามาข้ามขั้นตอนการตั้งค่าเริ่มต้นกันเลยดีกว่า แค่นี้เอง ตอนนี้คุณก็สมัครและเป็นสมาชิก Shopify เรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้เราตั้งค่าบัญชี Shopify เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งตัวสร้างร้านค้า เอ ไอ ที่จะช่วยสร้างร้าน Dropshipping ให้เราโดยอัตโนมัติ ให้คุณคลิกที่ลิงก์ที่ สอง ในคำอธิบายวิดีโอ แล้วมันจะพาคุณมาที่หน้านี้ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้ว ให้คลิกที่ลองใช้ Atlas Free จากนั้นเพื่อจะติดตั้ง เอ ไอ Store Builder ให้คลิกที่ติดตั้งทางด้านซ้ายมือ แล้วเราก็จะคลิกที่ติดตั้งครั้ง ตอนนี้คุณจะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือใต้เมนูแอป เราได้ติดตั้ง Atlas เอ ไอ Store Builder เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ไอคอนหมุดตรงนี้เพื่อปักหมุดไว้ในแถบนำทางของคุณ วิธีนี้จะทำให้คุณเข้าถึงได้ง่ายตลอดเวลา ต่อไปเรามาเริ่มสร้างร้านค้าและค้นหาสินค้าที่เราต้องการขายกันเลย ก่อนอื่นให้คลิกที่เริ่มตั้งค่า แล้วที่หน้าจอนี้ให้คลิกที่ถัดไป ตรงนี้เราจะต้องเลือกแหล่งสินค้าที่ต้องการ คุณจะเห็นว่ามีตัวเลือกให้เลือกอยู่สี่แหละ ถ้าคุณทำ dropshipping คุณจะเลือกใช้ Alibaba หรือ AliExpress ก็ได้ และในวิดีโอนี้ผมจะใช้ AliExpress ดังนั้นผมจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เลือกตัวเลือกนี้แล้ว AliExpress เป็นเว็บไซต์ที่คุณสามารถหาสินค้ามากมายในราคาถูกมาก และเหมาะกับการทำ dropshipping สุดๆ และแนวคิดที่นี่ทุงหามา เราก็แค่เลื่อนดูแล้วหาสินค้าที่เราอยากขาย หลังจากเลื่อนดูไปผมก็เจอโคมไฟพระจันทร์ที่เจ๋งมากอันนี้ มันขายไปแล้วกว่า สองพัน ชิ้น มันได้รีวิวสี่ดาวแบบแน่นๆ และราคาก็แค่ เจ็ดดอลลาร์สามสิบสามเซนต์เท่านั้น และอย่าลืมนะว่า AliExpress บางทีก็จะแสดงราคาสำหรับลูกค้าใหม่ อย่างตรงนี้ที่เขียนว่า เก้าสิบเก้า เซนต์ แต่ราคาจริงที่คุณต้องจ่ายก็คือราคาตรงนี้ และนี่คือสินค้าที่ผมจะใช้สำหรับสอนในวิดีโอนี้ต่อไป โอเค ตอนนี้กลับมาที่ เอ ไอ Store Builder พอผมหาสินค้าเจอแล้ว โดยเลือกจาก AliExpress ผมก็จะเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็แค่แปะลิงก์สินค้าจากหน้า AliExpress ลงไปตรงนี้ ตอนนี้ผมแปะลิงก์เรียบร้อยแล้ว ผมจะไปที่มุมขวาล่างแล้วคลิกที่ดำเนินต่อ แค่นั้นเอง หลังจากแปะลิงก์สินค้าเข้าไป ระบบ เอ ไอ Store Builder ก็กำลังสร้างร้าน Shopify Dropshipping ที่มีแบรนด์ของเราแบบครบถ้วนให้เลย แล้วมันจะพร้อมใช้งานในไม่กี่วินาทีเท่านั้น และก่อนที่เราจะได้ดูร้านที่สร้างเสร็จแล้ว เราต้องเลือกภาพสินค้าของเราก่อน ภาพเหล่านี้เป็นเพียงภาพเริ่มต้นที่ดึงมาจากหน้า AliExpress ของสินค้าโดยตรง และไม่ต้องกังวลถ้าคุณไม่ชอบภาพแบบนี้ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปผมจะแสดงให้ดูวิธีสร้างภาพสินค้าคุณภาพสูงที่ดูดีกว่าภาพเหล่านี้เยอะ ดังนั้นตอนนี้ผมจะยกเลิกเลือกบางภาพที่ผมไม่ชอบออกไปก่อน และถ้าคุณเลื่อนลงมาด้านล่างนี้ คุณก็สามารถอัปโหลดภาพสินค้าของตัวเองได้ถ้ามี ผมพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้แล้ว ดังนั้นผมจะเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคลิกที่ดำเนินการต่อ ตอนนี้เราเลือกภาพสินค้าเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเริ่มปรับแต่งเนื้อหาของร้านเราได้ ก่อนอื่นมาลองเลือกโทนสีของร้านกันจัด ตรงนี้คุณสามารถเลือกชุดสีสำเร็จรูป หรือจะเลือกสีเองแบบกำหนดเองก็ได้ที่ด้านล่างนี้ ผมชอบเลือกชุดสีที่เข้ากับบรรยากาศและรูปลักษณ์ของสินค้า และอย่างที่เห็นตรงนี้สินค้าของเรามีโทนสีส้มอบอุ่นมากๆ ดังนั้นผมจะขึ้นไปเลือกตัวเลือก Soft Citrus Penny แล้วทางด้านขวาคุณจะเห็นตัวอย่างร้านของเราแบบ Real Time ลองเลื่อนดูตัวอย่างนี้กันหน่อยว่าทุกอย่างดูเป็นยังไงได้ ด้านบนสุดตรงนี้เรามีภาพสินค้าวางอยู่ตรงกลางอย่างสวยงาม เลื่อนลงมาเราจะเห็นชื่อสินค้าของเรา เรามีคะแนนรีวิวเป็นดาวสำหรับสินค้า ราคาสินค้า และยังมีป้ายลดราคาอัตโนมัติพร้อมแท็กประหยัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย และตรงนี้เรายังมีคำอธิบายสินค้าที่ระบบสร้างให้อัตโนมัติด้วย สิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับตัวสร้างร้านค้า เอ ไอ เนี่ยก็คือ มันจะวิเคราะห์หน้าสินค้าของ AliExpress ที่เราวางลิงก์ไว้ก่อนหน้านี้ แล้วปรับแต่งข้อความทั้งหมดนี้ให้เหมาะกับสินค้านั้นโดยเฉพาะ และสิ่งนี้จะทำให้ร้านค้าดูเหมือนถูกทำขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน ไม่ใช่ร้านค้าทั่วไป และสิ่งนี้ก็ใช้ได้กับทุกอย่างบนหน้านี้ด้วย อย่างเช่น ถ้าผมเปิดดูคำอธิบาย ข้อความทั้งหมดตรงนี้ก็ถูกปรับแต่งมาโดยเฉพาะสำหรับสินค้าที่ผมนำเข้าจาก AliExpress และเมื่อเลื่อนดูไปคุณสามารถเพิ่ม ลบ หรือเปลี่ยนแปลงส่วนต่างๆ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ได้ทั้งหมด และหลาย ๆ ส่วนที่คุณเห็นตรงนี้เป็น Layout ที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลดีมากสำหรับร้าน Dropshipping ปกติแล้วคุณจะต้องใช้ปลั๊กอินหลายตัวเพื่อ set up ทุกอย่างแบบนี้ แต่กับ เอ ไอ Store Builder ตัวนี้ทุกอย่างถูกสร้างไว้ให้คุณโดยอัตโนมัติ โดยรวมแล้วร้านค้านี้ดูเป็นมืออาชีพมาก ทั้งที่ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลย ตอนนี้มาลองเริ่มปรับแต่งเนื้อหาบางส่วนระหว่างหน้าโฮมเพจกับหน้าสินค้ากัน และคุณสามารถเริ่มปรับแต่งเนื้อหานั้นได้ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือ ก่อนอื่นมาสลับไปที่หน้าโฮมเพจอย่างต่อ และตรงนี้คุณสามารถอัปเดตข้อความทั้งหมดที่อยู่บนหน้าโฮมเพจของคุณได้ แล้วเหมือนเดิม คุณจะเห็นตัวอย่างหน้าโฮมเพจแบบเรียลไทม์ทางด้านขวามือ คุณจะเห็นได้ว่าทุกอย่างดูเป็นไปบ้าน ลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในหน้าสินค้าของคุณ ดังนั้นผมจะไม่ลงรายละเอียดหน้าโฮมเพจมากนักตรงนี้ แต่การจัดระเบียบข้อความทั้งหมดในหน้านี้ให้เรียบร้อย และทำให้ทุกอย่างดูตรงตามที่คุณต้องการก็เป็นไอเดียที่ดี ต่อไปมาดูวิธีแก้ไขหน้าสินค้าของเรากัน ก่อนอื่นให้คลิกที่ข้อมูลสินค้า มันเริ่มปรับชื่อสินค้าและราคาสินค้าของเรากันก่อน ผมจะอัปเดตชื่อสินค้าเป็น Luna Lamp ตรงนี้ นี่คือชื่อแบรนด์ที่ผมจะใช้กับสินค้าชิ้นนี้ และอีกสักพักในตัวแก้ไขธีมของ Shopify ผมก็จะอัปโหลดโลโก้ที่เขียนว่า Luna Lamp ด้วย เพื่อให้ร้าน Dropshipping ของเราดูเป็นหนึ่งเดียวกัน และในส่วนท้ายของชื่อสินค้าตรงนี้ ผมจะเพิ่มคำว่า Moon Night Light เข้าไปด้วย ต่อไปมาปรับราคาสินค้าของเรากัน ตอนนี้ราคาตั้งไว้ที่ สองดอลลาร์ห้าเซนต์ แต่เมื่อกี้เราดูใน AliExpress แล้วว่าต้นทุนจริงของสินค้าชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดดอลลาร์สามสิบสามเซนต์ ดังนั้นเราจะตั้งราคาขายเพิ่มขึ้นประมาณ สอง เท่าครึ่งจากต้นทุน และการตั้งราคาขายเพิ่มขึ้นประมาณ สอง เท่าครึ่งสำหรับสินค้าทุกชิ้นใน AliExpress จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณได้เผื่อกำไรไว้เพียงพอสำหรับตัวเองแล้ว ดังนั้นราคาขายของเราจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ ตอนนี้ถ้าผมเลื่อนลงมาทางด้านขวาตรงนี้ ผมจะเห็นว่าทุกอย่างได้รับอัปเดตเรียบร้อยแล้ว และเหมือนกับตอนที่เราดูหน้าแรก ผมก็สามารถเลื่อนดูหน้าเพจสินค้า และเปลี่ยนข้อความทั้งหมดได้ที่นี่ สมมุติว่าผมอยากจะเปิดแท็บคำถามที่พบบ่อยที่สุด แล้วทางด้านซ้ายมือผมก็สามารถคลิกที่คำถามที่พบบ่อยที่สุด และสามารถเปลี่ยนคำถามต่างๆ ได้ทั้งหมด อย่างเช่น ตรงนี้คำถามที่ หนึ่ง ผมก็แค่เปลี่ยนข้อความให้เป็นสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อจริง ๆ ได้เลย และคุณสามารถทำแบบนี้ได้กับทุกส่วนที่มีอยู่ในหน้าเพจสินค้าของคุณ แค่เปิดแท็บที่เกี่ยวข้องทางด้านซ้ายมือ ตอนนี้ผมพอใจกับทุกอย่างที่มีแล้ว ดังนั้นผมจะเลื่อนกลับขึ้นไปด้านบนขวาแล้วคลิกที่ดำเนินการต่อเพื่อไปขั้นตอนถัดไป ต่อไปเราจะต้องเลือกแพ็กเกจ แต่ก่อนจะทำแบบนั้นอย่าลืมใส่โค้ดคูปอง MEDX ด้วยนะครับ จากนั้นคลิกที่ใช้คูปอง ซึ่งจะช่วยให้คุณประหยัดค่า Atlas Subscription ได้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์และตรงนี้เราก็มีตัวเลือกแพ็กเกจให้เลือกเลยแมว และผมขอแนะนำให้เลือกแพ็กเกจ Pro ครับ แพ็กเกจนี้มีฟีเจอร์หลายอย่างที่จะช่วยยกระดับร้านค้าคุณได้จริง ๆ คุณจะได้ใช้ฟีเจอร์ Bundle และ Cart Upsells และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างภาพสินค้าด้วย เอ ไอ แพ็กเกจนี้คุ้มค่ากับเงินที่จ่าย เพราะฟีเจอร์เหล่านี้สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้คุณได้ และยังไม่มีความเสี่ยงเลย เพราะมีให้ทดลองใช้ฟรี ห้า วัน ดังนั้นผมจะคลิกที่เริ่มทดลองใช้ฟรี ห้า วัน แล้วคลิกที่อนุมัติ และเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ร้าน dropshipping ที่สร้างด้วย เอ ไอ ของคุณก็จะถูกนำเข้าไปในบัญชี Shopify ของคุณในรูปแบบธีม ถัดไปเพื่อเปิดใช้งานร้านของคุณและเริ่มแก้ไข ในตัวแก้ไขธีมของ Shopify ให้คลิกที่เผยแพร่ร้านค้าของคุณ จากตรงนี้เลื่อนลงไปที่คลังธีมของคุณ แล้วหาธีม Atlas ให้เจอ ไปที่ด้านขวาแล้วคลิกที่เผยแพร่ มาคลิกที่เผยแพร่อีกครั้ง ตอนนี้ลองเลื่อนขึ้นไปดู แล้วคุณจะเห็นว่าธีมปัจจุบันของเรากลายเป็นธีม Atlas แล้ว เพื่อปรับแต่งร้านเพิ่มเติมให้ไปที่ด้านขวาแล้วคลิกที่ และนี่คือหน้าตัวแก้ไขธีมของ Shopify สิ่งแรกที่ผมชอบทำที่นี่คือไปที่ด้านบนสุดแล้วเปลี่ยนร้านให้แสดงในมุมมองมือถือ นั่นก็เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเข้าชมร้านของคุณผ่านอุปกรณ์มือถือ ตอนนี้เพื่อให้หน้าโฮมเพจของเราดูสวยงามและเรียบร้อย มาลองเพิ่มรูปภาพในส่วนแบนเนอร์รูปภาพตรงนี้กัน วิธีทำก็แค่คลิกเข้าไปที่ส่วนนั้น จากนั้นที่ด้านซ้ายมือให้คลิกที่เลือกใต้หัวข้อรูปภาพแรก ตอนนี้ผมจะลากและวางรูปภาพหน้าโฮมเพจของผมไป เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วให้ไปที่มุมขวาล่างแล้วคลิกเสร็จสิ้น แล้วคุณจะเห็นว่ารูปภาพหน้าโฮมเพจของผมถูกอัปโหลดขึ้นมาแล้วที่นี่ คุณจะเห็นด้วยว่าเรายังมีบางส่วนที่เป็นตัวอย่าง เช่นส่วนนี้ตรงนี้ ถ้าคุณไม่ได้วางแผนจะเปลี่ยนโลโก้ในส่วนนี้ อย่างเช่นตรงนี้ ไม่ควรจะเขียนว่า Atlas แต่ควรเป็นโลโก้นิตยสารอื่นๆแทน คุณสามารถลบส่วนตัวอย่างนี้ได้ง่ายๆ แค่คลิกที่ Pop up สีน้ำเงิน แล้วคลิกที่ไอคอนถังขยะสีแดง ดีเลย ผมชอบหน้าตาตอนนี้มาก สิ่งต่อไปที่ผมอยากทำคือเพิ่มโลโก้ร้านของผมเข้าไป เพื่อทำสิ่งนั้นให้ไปที่ด้านซ้ายมือแล้วหาสัญลักษณ์รูปเฟือง คลิกที่นี่เพื่อเปิดการตั้งค่าธีมของเรา จากนั้นคลิกที่โลโก้ ผมจะคลิกที่เลือกใต้หัวข้อโลโก้ แล้วลากโลโก้ของผมมาวางที่นี่ ตอนนี้อัปโหลดเสร็จแล้ว ผมจะไปที่มุมขวาล่างแล้วคลิกที่เสร็จสิ้น และอย่างที่เห็นที่ด้านบนของร้านผม โลโก้ของผมก็ถูกอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณอยากให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิด แค่ไปที่ด้านซ้ายตรงนี้ และคุณก็สามารถเพิ่มขนาดได้เลย ต่อไปผมอยากจะอัปโหลดภาพ favicon ของผม ผมจะคลิกที่เลือก แล้วลากภาพ favicon ของผมมาวางที่นี่ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วผมจะไปที่มุมขวาล่างแล้วคลิกที่เสร็จสิ้น ถ้าคุณยังไม่รู้ว่า Favicon คืออะไร มันก็คือไอคอนเล็กๆ ที่จะปรากฏในเบราว์เซอร์ของลูกค้า เหมือนกับ Favicon ของ Shopify ตรงนี้ และเมื่อเราอัปโหลดทั้งโลโก้กับ Favicon แล้ว ร้าน Dropshipping ของเราก็จะดูดี ดูเป็นหนึ่งเดียว มีแบรนด์ และดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น เพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจนถึงตอนนี้ ให้ไปที่มุมขวาบนและคลิกที่บันทึก ต่อไปเพื่อให้ร้าน Dropshipping ของเราดูเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น มาสร้างภาพสินค้าคุณภาพสูงกันเถอะ ในการทำสิ่งนี้ให้เริ่มจากไปที่มุมซ้ายบนและออกจากตัวแก้ไขธีมของ Shopify ก่อน จากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่าง ใต้หัวข้อแอป ให้คลิกที่ Atlas เอ ไอ Store Builder แล้วคลิกที่แท็บ เอ ไอ Product Photo จากตรงนี้ให้คลิกที่เริ่มสร้างตอนนี้ ที่นี่คุณจะเห็นข้อกำหนดของภาพถ่ายสำหรับฝึกโมเดล ผมขอแนะนำให้คุณสละเวลาอ่านข้อกำหนดของภาพถ่ายสำหรับฝึกแต่ละข้อให้ละเอียด และทำความเข้าใจว่าคุณอัปโหลดภาพแบบไหนถึงจะดีที่สุดเวลาฝึกโมเดลของคุณ ไปต่อกันเลย คลิกที่ถัดไปเพื่อดำเนินต่อ จากนั้นคลิกที่ฝึกโมเดล เอ ไอ ของคง มาเริ่มกันด้วยการตั้งชื่อให้โมเดลของเรากันละผมจะตั้งชื่ออันนี้ว่า Luna Lang จากนั้นถ้าคุณต้องการคุณสามารถเลือกภาพถ่ายสำหรับฝึกโมเดลจากหน้าสินค้าใน Shopify ของคุณได้ ตรงนี้ผมสามารถคลิกที่เลือกสินค้า คลิกที่สินค้าของผมชื่อใหม่ Luna Lamp แล้วไปที่มุมขวาล่างแล้วคลิกที่เลือก คุณจะเห็นว่าภาพสินค้าของผมถูกอัปโหลดขึ้นมาที่นี่แล้ว หรืออีกทางหนึ่งคุณก็สามารถอัปโหลดภาพของคุณเองได้เช่นกัน ตรงนี้ผมจะลากและวางภาพสินค้าของตนเองสำหรับการฝึก และเมื่ออัปโหลดภาพทั้งหมดเสร็จแล้ว ผมจะเลือกภาพที่ดีที่สุด เพื่อใช้ฝึกโมเดลของผม ผมพอใจกับภาพเรื่องนี้แล้ว จากนั้นผมจะเลื่อนลงมาแล้วเลือกความเร็วในการฝึกโมเดล คุณสามารถเลือกได้ระหว่าง สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง และ สาม ชั่วโมง ผมขอแนะนำให้เลือกการฝึกแบบ สาม ชั่วโมงเสมอ การเลือกการฝึกแบบ สาม ชั่วโมงจะช่วยให้คุณได้ภาพสินค้าที่มีคุณภาพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคลิกที่เริ่มฝึกโมเดลของคุณ คลิกที่เริ่มฝึกโมเดลอีกครั้ง และอย่างที่เห็นตรงนี้สถานะการฝึกของเราตอนนี้แสดงว่าเริ่มต้นแล้ว ตอนนี้ผมจะข้ามไปยังช่วงที่โมเดลฝึกเสร็จแล้วเลยนะครับ หลังจากรอประมาณ สาม ชั่วโมง สถานะการฝึกก็เปลี่ยนเป็นสำเร็จแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถเริ่มสร้างภาพสินค้าด้วย เอ ไอ ได้แล้ว เพื่อทำสิ่งนั้นให้คลิกที่ปุ่มการดำเนินการตรงนี้ จากนั้นคุณสามารถเขียน prompt ของคุณเองตั้งแต่ต้น หรือใช้ prompt ที่ เอ ไอ แนะนำก็ได้ ผมขอเลือกใช้ตัวเลือกที่แนะนำ เพราะจะช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพสูงที่สุดอีกครั้ง ดังนั้นผมจะคลิกที่นี่แหละ ขอรอสักครู่ให้มันโหลด เยี่ยมเลย ภายในไม่กี่วินาทีเราก็ได้ prompt ที่เขียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ถ้าคุณต้องการคุณก็สามารถปรับแต่งส่วนใดของ prompt นี้ได้ง่ายๆ แค่ไฮไลท์ข้อความแล้วเปลี่ยนคำที่ต้องการ ผมพอใจกับ prompt นี้แล้ว ดังนั้นผมจะเลื่อนลงไปแล้วคลิกที่สร้างเลยตอนนี้ มาคลิกที่สร้างเลยตอนนี้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นผมจะเลื่อนลงมาตรงนี้ แล้วเราจะเห็นภาพสินค้าจาก เอ ไอ กำลังถูกสร้างขึ้น รอสักครู่ให้ระบบสร้างภาพเหล่านี้ถึงความ สมบูรณ์แบบแค่นี้เอง เราก็มีภาพสินค้าชุดใหม่ให้เลือกถึง สี่ ภาพแล้ว ถ้าคุณอยากขยายดูภาพเหล่านี้และดูรายละเอียดเพิ่มเติม คุณสามารถคลิกที่ปุ่มรูปตานี้ได้เลย ตอนนี้เราก็จะเห็นภาพสินค้าของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมพอใจกับภาพทั้งหมดนี้แล้ว ดังนั้นผมจะคลิกที่บันทึกภาพทั้งหมด ตอนนี้ภาพเหล่านั้นก็ถูกบันทึกไว้เรียบร้อยถ้าจะเข้าไปดูภาพเหล่านั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบนแล้วคลิกที่ภาพที่บันทึกไว้ ตอนนี้ให้เราเลือกภาพที่ต้องการดาวน์โหลด เลื่อนขึ้นไป แล้วคลิกที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดภาพที่เลือกไป ตอนนี้ภาพเหล่านี้จะถูกดาวน์โหลดลงในอุปกรณ์ของคุณ ซึ่งส่วนใหญ่จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด เมื่อเราได้ภาพสินค้าชุดใหม่แล้ว เราต้องนำภาพเหล่านี้ไปใส่ในหน้าสินค้าของเราบน Shopify เราสามารถทำได้โดยไปที่แถบด้านซ้ายแล้วคลิกที่แถบสินค้า จากนั้นคลิกเข้าไปที่สินค้าที่คุณต้องการเพิ่มรูปภาพสินค้า เลื่อนลงมาด้านล่างนี้แล้วหาส่วนเสริมของเรา ผมจะเริ่มจากการลบภาพสินค้าชุดเก่าทั้งหมดออกก่อน จากนั้นผมจะคลิกที่ว่า ตอนนี้ผมจะลากและวางภาพสินค้าชุดใหม่ของผมเข้าไป เยี่ยมเลย ผมพอใจกับภาพเหล่านี้ ไปบันทึกการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กัน โดยไปที่ด้านบนแล้วคลิกที่บันทึก ตอนนี้ขอผมสอนวิธีเพิ่มยอดขายและเพิ่มมูลค่าการสั่งซื้อเฉลี่ยด้วยการใช้ข้อเสนอแบบบันเดิลให้คุณดู หากต้องการเพิ่มข้อเสนอแบบบันเดิลในหน้าสินค้าของคุณ ให้เริ่มจากไปที่มุมล่างซ้ายแล้วคลิกที่ Atlas จากนั้นคลิกที่ Bundle Deals แล้วคลิกที่สร้าง Bundle จากตรงนี้คุณจะเห็นเทมเพลตให้เลือกใช้ทั้งหมด สี่ แบบ แบบที่นิยมใช้กันมากที่สุดคือส่วนลดตามปริมาณ ดังนั้นผมจะเลือกแบบนี้ คลิกที่ใช้เทมเพลตนี้ แล้วเพื่อให้ตั้งค่าทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเราไปที่ เอ ไอ Wizard กันเลย ผมจะคลิกที่ เอ ไอ Wizard ตรงนี้ จากนั้นมาเลือกสินค้าที่เราต้องการให้ข้อเสนอแบบบันเดิลนี้ใช้กับสินค้าไหน คลิกที่เลือกสินค้า ผมจะคลิกที่สินค้าของผมตรงนี้ แล้วไปที่มุมขวาล่าง แล้วคลิกเพิ่ม จากนั้นมาใส่ต้นทุนสินค้าของเรากัน นี่คือต้นทุนโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าของคุณ ในกรณีของผม และถ้าคุณทำ dropshipping ก็จะคล้ายๆกัน คือผมจะต้องใช้เงินประมาณ แปด ดอลลาร์ในการซื้อและจัดส่งสินค้านี้จาก AliExpress ดังนั้นผมจะใส่ แปด ดอลลาร์ตรงนี้ สำหรับจำนวนข้อเสนอ ผมจะปล่อยไว้ที่ สาม ข้อเสนอเหมือนเดิม ตรงนี้คุณสามารถเปลี่ยนสีสำหรับข้อเสนอแบบบันเดิลของคุณได้ และคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแสดงอยู่ทางด้านขวามือ ตอนนี้เลื่อนลงไปข้างล่างแล้วคลิกที่สร้างข้อเสนอแนะนำโดย เอ ไอ รอสักครู่ให้ระบบโหลด แล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแสดงอยู่ทางด้านขวามือ ตรงนี้ลูกค้าสามารถซื้อ หนึ่ง ชิ้น ซื้อ สอง ชิ้นและประหยัด หรือซื้อ สาม ชิ้นได้ ตอนนี้เมื่อเรามีสิ่งนี้บนหน้าสินค้าของเรา มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าการสั่งซื้อเฉลี่ยของเรา ด้วยการขายเพิ่ม และทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าหลายชิ้น ทั้งหมดนี้ในค่าจัดส่งเดียวกัน สิ่งถัดไปที่เราต้องทำคือเพิ่มมันเข้าไปในหน้าสินค้าของเรา ดังนั้นไปที่ด้านบนตรงนี้แล้วคลิกที่บันทึกเพื่อยืนยันข้อเสนอแบบบันเดิลนี้ จากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วคลิกที่พาฉันไปที่ร้านของฉัน ไปที่ด้านขวามือแล้วคลิกที่ปรับแต่ง จากนั้นเราจะต้องไปที่หน้าสินค้าของเรา คุณสามารถทำได้โดยไปที่ด้านบนตรงนี้ คลิกที่ Navigator ของคุณ จากนั้นไปที่สินค้า แล้วเลือกหน้าสินค้าของคุณ เพื่อเพิ่มข้อเสนอแบบบันเดิลลงในหน้าสินค้าคุณคุณ ให้เลื่อนลงมา แล้วตรงเหนือปุ่มเพิ่มไปยังรถเข็น ให้คลิกที่ไอคอนบวกสีน้ำเงินนี้ จากนั้นคลิกที่แอป แล้วเลือก Atlas Bundler ตอนนี้เราสามารถเลื่อนลงมาและจะเห็นข้อเสนอแบบบันเดิลของเราอยู่ที่นี่ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างทำงานได้ถูกต้อง เราต้องเปิดใช้งานอีก สอง อย่างด้วย อย่างแรกไปที่ด้านซ้ายตรงนี้ แล้วคลิกที่ App Embeds จากนั้นให้เปิดใช้งานทาง Atlas และ Atlas Cart Upsells เรียบร้อย ตอนนี้ทุกอย่างถูกเปิดใช้งานและทำงานได้แล้ว ต่อไปมาดูขั้นตอนสุดท้ายกัน เมื่อปรับแต่งการตั้งค่าบางอย่างในส่วนหลังบ้าน เพื่อเราจะได้เปิดร้าน dropshipping ของเรา และเริ่มรับออเดอร์ได้ อย่างแรกเราต้องเปิดใช้งานระบบชำระเงิน เพื่อให้ลูกค้าสามารถจ่ายเงินค่าสินค้า และเราสามารถรับออเดอร์ได้ ให้บันทึกความคืบหน้าของเราก่อน โดยไปที่มุมขวาบน แล้วคลิกที่ Save จากนั้นออกจาก Theme Editor จากนั้นคลิกที่ Home เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วที่หัวข้อ Set up Shopify Payments ให้คลิกที่ Activate แล้วตรงนี้ให้คลิกที่ Activate Shopify Payments ตอนนี้ให้คลิกที่ Complete Account Setup แล้วหลังจากนั้นคุณจะถูกขอให้กรอกข้อมูลส่วนตัวบางอย่าง กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วเมื่อพร้อมแล้วให้คลิกที่ Submit for Verification ตรงนี้ด้านบนคุณจะเห็นสถานะการตั้งค่าการจ่ายเงิน และการตั้งค่าการรับเงินที่ยังรอดำเนินการอยู่ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาตั้งแต่ไม่กี่ชั่วโมงไปจนถึง สองถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณส่งคำขอเพื่อเปิดใช้งานบัญชีรับชำระเงินเมื่อไหร่ ดังนั้นให้รอสักหน่อยแล้วระบบจะอัปเดตให้เอง ต่อไปมาตั้งค่าการจัดส่งสินค้ากัน ขณะที่คุณอยู่ในหน้าการตั้งค่าให้ไปที่ Shipping and Delivery ทางด้านซ้ายมือ จากนั้นให้เปิดดู General Shipping Rates ของคุณ เลื่อนลงไปที่โซนการจัดส่งในสหรัฐอเมริกาของเรา และผมวางแผนจะให้บริการจัดส่งฟรีสำหรับร้าน Dropshipping ของผม ดังนั้นผมจะลบตัวเลือกอื่นๆทั้งหมดออกตรงนี้ เพื่อให้ระบบสร้างอัตราค่าจัดส่งแบบเดียวสำหรับลูกค้าในสหรัฐเท่านั้นเองสำหรับการจัดส่งในสหรัฐอเมริกา ในอัตราค่าจัดส่งฟรีของคุณ ให้คลิกที่จุด สาม จุดเพื่อเปิดการตั้งค่า แล้วคลิกที่ Edit Rate และตั้งราคาขั้นต่ำไว้ที่ ศูนย์ ดอลลาร์ จากนั้นมาเปิดอัตราค่าจัดส่งตรงนี้ แล้วคลิกที่ Custom สำหรับชื่ออัตราค่าจัดส่ง ผมจะใส่ว่าจัดส่งฟรี และสำหรับคำอธิบายการจัดส่ง ผมจะใส่ว่า สิบสองถึงยี่สิบ วันทำการ ซึ่งจะตรงกับตัวเลือกการจัดส่งมาตรฐานของ AliExpress ตอนนี้คุณสามารถปรับแต่งตรงนี้ให้เป็นอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ ในกรณีของผม ผมวางแผนจะให้จัดส่งฟรีสำหรับทุกออเดอร์เลย แต่ถ้าคุณต้องการให้จัดส่งฟรีเฉพาะออเดอร์ที่มียอดเกิน สิบ ดอลลาร์ ก็สามารถตั้งค่าแบบนั้นได้เช่นกัน เมื่อเสร็จแล้วให้ไปที่มุมขวาล่างแล้วคลิกที่ Done และถ้าคุณต้องการเพิ่มโซนการจัดส่งระหว่างประเทศ ให้ไปที่ Add Shipping Zone ตรงนี้ คลิกที่ Add More Countries, Regions and Markets แล้วคลิกที่ Create International Markets และตรงนี้คุณสามารถสร้างโซนการจัดส่งระหว่างประเทศสำหรับตลาดใดก็ได้ที่คุณต้องการรวมไว้ ถัดไปเราจะต้องตั้งค่าการจัดการคำสั่งซื้อ เพื่อให้เมื่อมีลูกค้ามาซื้อสินค้าบนร้านของเรา สินค้าจะถูกจัดส่งจริง ๆ ลองไปดูที่คำอธิบายด้านล่าง แล้วคุณจะเจอลิงก์ที่จะพาคุณมาที่หน้านี้แบบตรงเป๊ะ และเมื่อคุณมาถึงหน้านี้แล้ว ให้ไปที่มุมขวาบนแล้วคลิกที่เริ่มต้นใช้งาน จากนั้นคุณจะสร้างบัญชีด้วยอีเมลของคุณ แล้วเลือกตั้งรหัสผ่าน คลิกที่เริ่มต้นใช้งาน แล้วสำหรับแพลตฟอร์มของคุณ เราจะเลือก Shopify จากนั้นคลิกที่ติดตั้ง ไปถึงหน้าแล้วคลิกที่ติดตั้งอีกครั้ง ได้ครั้งหนึ่ง จากนั้นที่นี่คลิกที่ยืนยัน ตอนนี้เราจะเลือกตัวเลือกพื้นฐานไปก่อน ดังนั้นภายใต้หัวข้อ Basic ให้คลิกที่เริ่มต้นใช้งาน และตรงนี้เราจะต้องเชื่อมโยงกับซัพพลายเออร์ของเราสำหรับขั้นตอนนี้คุณจะต้องสร้างบัญชี AliExpress ถ้าคุณยังไม่มีให้คลิกที่ยังไม่มีบัญชี AliExpress เมื่อคุณตั้งค่าตรงนั้นเสร็จแล้ว ให้คลิกที่การ AliExpress ตรงนี้ ไปข้างหน้าแล้วคลิกที่เข้าสู่ระบบ จากนั้นคลิกที่เข้าถึงตอนนี้ จากนั้นที่นี่ให้หาสินค้า Shopify for Hui คลิกที่ปุ่มจับคู่สินค้านี้ แล้ววางลิงก์สินค้าจาก AliExpress ของคุณที่นี่ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกที่ตกลง แล้วคลิกที่บันทึก ไปที่มุมขวาบนแล้วปิดหน้าต่างตัวความนี้ และตรงนี้ข้างๆสินค้า Shopify ของคุณ ตอนนี้คุณจะเห็นไอคอน AliExpress เล็กๆ ตรงนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกอย่างทำถูกต้องแล้ว และตอนนี้เมื่อมีลูกค้าเข้ามาที่ร้าน Shopify Dropshipping ของเราและสั่งซื้อสินค้า สินค้าก็จะถูกจัดส่งและดำเนินจาก AliExpress เมื่อขั้นตอนอื่นๆเสร็จแล้ว ไปต่อกันเลยกับการจดโดเมนที่ดูมืออาชีพสุดๆ เพื่อทำสิ่งนี้ให้ไปที่แถบด้านซ้ายแล้วคลิกที่ Domain จากตรงนี้คุณสามารถเลือกเชื่อมต่อโดเมนที่มีอยู่แล้ว หรือซื้อโดเมนใหม่จาก Shopify ก็ได้ ผมขอแนะนำให้ซื้อโดเมนจาก Shopify เลยจะดีกว่า ถ้าคุณทำแบบนั้นทาง Shopify จะจัดการเรื่องการเชื่อมต่อเบื้องหลังทั้งหมดให้คุณเอง ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ดังนั้นถ้าจะซื้อโดเมนของคุณแค่คลิกที่ซื้อโดเมนใหม่ แล้วทำตามขั้นตอนที่แสดงไว้ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะเผยแพร่ร้านของเราและเปิดให้ใช้งานจริง ผมจะไปที่มุมขวาบนและคลิกที่เครื่องหมาย X ตรงนี้ จากนั้นที่แถบด้านซ้ายผมจะคลิกที่ร้านค้าออนไลน์ แล้วไปคลิกที่ลบรหัสผ่าน เมื่อทำขั้นตอนนี้เสร็จ ร้านค้าของเราก็ออนไลน์และเปิดให้ทุกคนเข้าชมได้แล้ว และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเริ่มขายสินค้าของเราละ อย่าลืมตรวจสอบลิงก์ที่อยู่ด้านบนของคำอธิบายวิดีโอ เพื่อรับดีลที่ดีที่สุดทั้งสำหรับ Shopify และ Atlas เอ ไอ Store Builder ถ้าคุณอยากเรียนรู้วิธีเริ่มสร้างโฆษณาวิดีโอเพื่อโปรโมทสินค้าของคุณ และดึงดูดลูกค้าตัวจริงมาที่ร้าน ลองดูวิดีโอสอน Snapchat Ads ของผมได้เลย ผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ และยังมีในคำอธิบายวิดีโอด้วย และถ้าคุณอยากเจาะลึกเรื่องการปรับแต่งดีไซน์ร้าน Shopify ของคุณ ผมก็มีวิดีโอสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนให้แล้ว ลิงก์อยู่ตรงนี้บนหน้าจอเลย แค่คลิกเข้าไปคุณก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีปรับแต่งร้าน Dropshipping ของคุณ ขอบคุณที่รับชม และเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ